สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูสุทธิดาเขาน้อย สอนอยู่ที่โรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเนื้อหาในรายวิชาคณิตศาสตร์ม.1 ภาคเรียนที่ 1 ไปดูเนื้อหากันเลย นี่คือปกหนังสือนะคะ เราใช้หนังสือของสสวท ปกจะมีสีสันสวยงาม น่ารัก แล้วก็น่าเรียนด้วยค่ะ เนื้อหาของเรามีทั้งหมด 5 บท 5 เรื่องนะคะ เรื่องแรกไปดูกันเลยนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องจำนวนเต็ม เนื้อหาที่เราจะเรียนมีอะไรบ้าง มีเรื่องจำนวนเต็ม การบวก การลบ การคูณ การหาร จำนวนเต็ม และสมบัติการบวกและการคูณของจำนวนเต็มค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนบทที่ 1 เสร็จแล้ว นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนเต็มได้ 2. นักเรียนสามารถหาผลบวก ผลลบ ผลคูณ และผลหารจำนวนเต็มได้ 3. นักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องจำนวนเต็มไปใช้ในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้ นี่คือบทที่ 1 นะคะ บทที่ 2 เรื่องการสร้างทางเรขาคณิต มี 3 เรื่องย่อยนะ 3 เรื่องย่อย คือเรื่องรูปเรขาคณิตพื้นฐาน การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิต และการสร้างรูปเรขาคณิต เมื่อนักเรียนเรียนบทที่ 2 เสร็จแล้ว นักเรียนสามารถ 1. ใช้วงเวียนและเส้นตรง หรือซอฟต์แวร์เรขาคณิตพลวัตในการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตได้ 2. ใช้วงเวียนและเส้นตรง หรือซอฟต์แวร์ทางเรขาคณิตพลวัตในการสร้างรูปเรขาคณิต และนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ บทที่ 2 จบแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูบทที่ 3 กันเลย บทที่ 3 เรื่องเลขยกกำลัง มี 3 เรื่องย่อยเหมือนกันเลย มีอะไรบ้างไปดูกันเลย เรื่องแรกนะคะ ความหมายของเลขยกกำลัง เรื่องที่ 2 การคูณและการหารเลขยกกำลัง และ 3 สัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะ จุดประสงค์ของเรื่องนี้ จุดประสงค์ของบทเรียนนี้ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จสิ้นแล้วนักเรียนต้องสามารถ 1. เขียนจำนวนที่กำหนดให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก และหาค่าของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกได้ 2. นักเรียนสามารถหาผลคูณและผลหารของเลขยกกำลังเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก และนำสมบัติของเลขยกกำลังไปใช้ในการคำนวณได้ และ 3. เขียนจำนวนที่มีค่ามากๆ ให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ และหาค่าของจำนวนที่อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ได้ นี่คือจุดประสงค์ของบทที่ 3 นะคะ มาดูบทที่ 4 กันเลย บทที่ 4 เรื่องอะไร เรื่องทศนิยมและเศษส่วน โอ้ บทนี้เด็กๆคุ้นเคยใช่ไหมคะป.5 ป.6 เด็กๆเคยเรียนกันมาแล้วนะคะเนื้อหามีอะไรบ้างไปดูกันเลย เนื้อหาก็จะมีเรื่องแรก ทศนิยมและการเปรียบเทียบทศนิยม 2. การบวกและการลบทศนิยม 3. การคูณและการหารทศนิยม 4. เศษส่วนและการเปรียบเทียบทศนิโทษทีนะคะ 4. เศษส่วนและการเปรียบเทียบเศษส่วน 5. การบวกและการลบเศษส่วน 6. การคูณและการหารเศษส่วน และ 7. ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมและเศษส่วนนั่นเอง นี่คือเรื่องที่เราจะเรียน แต่ในเนื้อหาของม.1 ก็จะเรียนลึกไปกว่าระดับชั้นประถมอีกนะ ต่อไปมาดูจุดประสงค์ของบทเรียนกันนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จสิ้นแล้วนักเรียนสามารถ 1. เปรียบเทียบทศนิยม และหาผลบวกผลลบผลคูณผลหารของทศนิยมได้ 2. เปรียบเทียบเศษส่วน และหาผลบวกผลลบผลคูณผลหารของเศษส่วนได้ และ 3. นำความรู้เกี่ยวกับทศนิยม และเศษส่วนไปใช้ในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ และแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ นี่คือจุดประสงค์ของบทที่ 4 ของเรา บทที่ 5 ทะดาบทสุดท้ายแล้ว บทที่ 5 เรื่องอะไรเด็กๆ เรื่องรูปเรขาคณิต 2 มิติและ 3 มิติ มี 2 เรื่องย่อยนะคะที่เราจะต้องเรียน เรื่องแรกก็คือหน้าตัดของรูปเรขาคณิต 3 มิติ และก็เรื่องที่ 2 ก็คือ ภาพด้านหน้า ด้านข้าง ด้านบน ของรูปเรขาคณิต 3 มิตินะคะ มาดูจุดประสงค์ของบทเรียนกันเลย เรื่องแรก หัวข้อแรกนะคะ นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของหน้าตัดที่ได้จากการตัดรูปเรขาคณิต 3 มิติโดยระนาบในทิศทางที่กำหนดให้ได้ 2. นักเรียนสามารถระบุภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า ด้านข้าง ด้านบนของรูปเรขาคณิต 3 มิติได้ และ 3 นักเรียนสามารถเขียนภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของรูปเรขาคณิต 3 มิติ และประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ได้ นี่คือเนื้อหา 5 บท 5 เรื่องที่เราจะต้องเรียนในภาคเรียนนี้ พร้อมทั้งจุดประสงค์การเรียนรู้ของแต่ละบทเรียนนะคะ คุณครูก็จะขอจบคลิปนะคะ การอธิบายเนื้อหาคณิตศาสตร์ม.1 ภาคเรียนที่ 1 ไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเด็กๆ เดี๋ยวนักเรียนจะได้เจอคุณครูในคลิปต่อไปในเรื่องบทที่ 1 เรื่องของจำนวนเต็มสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ